สวัสดีค่ะ พี่แอ้นะคะ ผู้จัดการฝ่ายขาย toyotakrungthai สาขารามอินทราค่ะ toyotakrungthai เรามีแพลตฟอร์มออนไลน์ ช่วยอำนวยความสะดวกลูกค้า สามารถเปรียบเทียบรุ่นรถได้ในแต่ละรุ่น และเรายังมีบริการจองเวลาทดลองขับ เพื่อช่วยในการวางแผนการเดินทางมา โดยลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรายังมีการติดตามสถานะการจองและการจัดไฟแนนซ์แบบเรียลไทม์ด้วยค่ะ นอกจากนี้เรายังมีบริการให้คำปรึกษาออนไลน์ ที่ช่วยให้ลูกค้าสามารถพูดคุยกับที่ปรึกษาการขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ toyotakrungthai เรามีระบบในการให้รางวัลค่ะ ที่ไม่ใช่เน้นแค่ยอดขาย แต่ยังรวมถึงการให้คะแนนความพึงพอใจของลูกค้าด้วย นอกจากนี้นะคะ เรายังสนับสนุนการพัฒนาทักษะผ่านการฝึกอบรมอย่างสม่ำเสมอ และมีเส้นทางความก้าวหน้าในอาชีพที่ชัดเจนสำหรับพนักงานทุกคนด้วยค่ะ toyotakrungthai เรามุ่งเน้นการสร้างประสบการณ์ที่เหนือกว่าให้กับลูกค้า ไม่ใช่แค่การแข่งขันด้านราคา แต่เรายังมีการปรับปรุงสถานที่การให้บริการ และการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะคะ เรามุ่งเน้นการลงทุนในการฝึกอบรมพนักงาน ให้มีความรู้ความสามารถ เพื่อให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์และการบริการที่ดีที่สุดตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาในโชว์รูมค่ะ จากประสบการณ์การทำงานที่ toyotakrungthai มากว่า สิบเจ็ด ปีค่ะ ตั้งแต่เป็นที่ปรึกษาการขายจนได้รับโอกาสขึ้นมาเป็นผู้จัดการ ได้รับประสบการณ์ทั้งการบริหารทีมและการบริการลูกค้า สิ่งที่ทำให้ประทับใจก็คือการทำให้ที่ปรึกษาการขาย มียอดขาย มีรายได้ สามารถดูแลครอบครัวให้มีชีวิตที่ดีขึ้น และยังได้ดูแลลูกค้าให้คำปรึกษาเพื่อให้ลูกค้าได้รับความพึงพอใจสูงสุด ทำให้วันนี้พี่แอ้รู้สึกภาคภูมิใจในการทำงานที่ toyotakrungthai สุดท้ายนี้ toyotakrungthai เปิดรับสมัครที่ปรึกษาการขายเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ เพื่อรายได้และอนาคตที่มั่นคงมาสมัครกันเยอะๆนะคะ toyotakrungthai ยินดีต้อนรับค่ะ